มโส และกะพี่จุ๋มนะคะ พี่จุ๋มคุณกัญจนา พิมโส ร่วมเป็นเจ้าภาพในการอัญเชิญ องค์ญาตะเคียนเงินตะเคียนทองมาประทับสถิตเสถียรเหนือบัลลังก์อาสน์ เป็นองค์จำลองเสมือนคนจริง ณวิมาน แห่ง เสด็จย่าตะเคียนเงินตะเคียนทอง ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ณภูมิสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งศาลพันท้ายนรสิงห์วันนี้ ผู้เราเองนะคะ จึงได้นำเอาน้ำมันหอมจันทร์เห็นบ่ค่ะ ผิวพรรณญาติจะสวยสดใสขึ้นเลย หลังจากเข้าได้ เอาน้ำมันหอมจันทร์ชโลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่สำลีเนี่ยนะคะสำลีขาวสะอาดเป็นการเช็ด เป็นการเช็ดซับทั่วทั้งพระองค์ของท่าน เมื่อนี้พวกเราเองพร้อมด้วยกับ สบู่น้ำนมข้าวสาวกาฬสินธุ์ได้นำเอาผลิตภัณฑ์มาเป็นการเปิดโตอย่างเป็นทางการ แนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก